คำก็แก่สองคำก็แก่ ติดใจคนแก่แง้ไม่ออกนะเว้ย
หน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่รวมรวมแล้วมีเสน่ห์มากจะรักใคร
คำก็แก่สองคำก็แก่คำก็แก่สองคำก็แก่ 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 ติดใจคนแก่แง้ไม่ออกนะเว้ย
หน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่รวมรวมแล้วมีเสน่ห์มากจะรักใคร
คำก็แก่สองคำก็แก่